เอาแลบลิ้น อ่ะตามคำสัญญาครับนะวันนี้เราจะมาแจกสูตรน้ำยาสลายคราบฝังลึกแบบเข้มข้นไม่ต้องไปซื้อให้แพงที่เขาขายกันขวดละ100 200ไม่ต้องไปซื้อนะต้นทุนตกลิตรละ20กว่าบาทเท่านั้นครั้งหนึ่งเนี่ยผสมได้30ลิตรแล้วก็ผสมน้ำอีกในอัตราส่วนประมาณ1 ต่อ 3นะฮะส่วนผสมมีอะไรบ้าง IPA นะเป็นแอลกอฮอล์บริสุทธิ์แบบ 100% นะครับบอลอน226นะฮะตัวนี้เป็นหัวเชื้อน้ำยาขจัดคราบไขมันแบบเข้มข้นเช่นกันนะฮะหัวเชื้อแชมพูสูตรเข้มข้นนะฮะตัวนี้ครับใช้1กิโลกรัมกรดมะนาวนะกรดมะนาวหรือว่าไซตริกนั่นเองนะครับถุงละ1กิโลกรัมแบบนี้นะฮะและที่ขาดไม่ได้เลยสีเขียว เราทำแล้วเราเอาไปใช้เองได้ท่านก็จะเลือกสีได้จะเอาสีแดงสีส้มสีอะไรก็แล้วแต่นะแต่วันนี้ผมใช้เป็นสีเขียวกระบอกทำโฟมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำครับผมเราใส่น้ำไปนิดนึงก่อนในนี้30ลิตรนะครับเราผสมน้ำ30 10 ลิตรนะฮะ